อิ่มหนำสำราญรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับก็แบบว่าโคตรเท่จระเข้ฟาดหางกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ตัวรับกินอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับบอกเลยว่ามิวอร์ครับมาด้วย rate ราคาแปลกครับและมาด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยดีครับโอ้โหสุดท้ายนะครับก็เฉือนชนะไปได้แต่ไม่สามารถข้ามในเรื่องของกำแพงครับก็เต็มอิ่มเต็มคำกันไปเลยสำหรับตัวหักปากกาเซียนของผมนะครับและก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวและก็ตามตัวหน้าช่องครับกำไร2ตัวเต็มๆเลยบอกแล้วนะครับว่าแนวทางที่วางไว้ให้เนี่ยคัดสรรมาให้อย่างดีอย่างแน่นอนนะครับยิ่งเป็นในครอบครัวเต็มติงเลยและบอลสดที่วางไว้ให้หน้าไลน์ครับไม่มีผิดพลาดเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้าไปอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับต้องบอกว่าทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าบอกอยู่นะครับในกลุ่มของเราครับมีกูรูมากกว่า10ท่านครับที่พร้อมวางแนวทางไว้ตลอดทั้ง24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการหรือว่าบอลตัวเน้นตัววีครับมีวางไว้หมดจบครบที่เดียวและที่สำคัญผมรับประกันความสดชื่นให้ด้วยถ้าไม่สดชื่นจริงไม่มีสมาชิกถึง 26,000 ท่านอย่างแน่นอนครับเปิดใจกันเข้าดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ไม่มีแนวทางในการลงทุนไม่มีหลักการที่แม่นยำให้ได้ติดตามกันนะครับกลุ่มเราครับชัดเจนในเรื่องของแนวทางและในเรื่องของหลักการครับเปิดใจกันเข้ามาได้เลยครับอยากให้มาชมบรรยากาศในครอบครัวนะครับเข้าฟรีอยู่ฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ย้ายมาลงทุนที่เดียวกับเรานะครับหรือว่าการย้ายสปอนเซอร์เท่านั้นเองนะครับเป็นกฎของกลุ่มเรานะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ครับเราไปลุยกันต่อนะครับ3คู่นะครับในศึกยูโรป้าลีกจะมีคู่ไหนบ้างไปเริ่มกันเลยครับไปเริ่มกันที่ตัวแรกครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านพบทางด้านโมนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยในแต่ละลีกก็ถือว่าสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียวครับแต่ในเรื่องของมาตรฐานทีมและภาพรวมครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างดูเหนือกว่าในทุกมุมครับวันนี้เนี่ยในเรื่องของแรงจูงใจครับต้องยกให้เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับที่ยังไม่ผ่านเข้ารอบและยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่แต่พอมาวัดจากศักยภาพทีมและการเล่นในบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วผมเชื่อว่าเป็นงานยากของโมอย่างแน่นอนครับดังนั้นเกมนี้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับนัดแรกก็บุกไปเอาชนะมาได้ที่2-1ผมเชื่อว่าในเกมนี้ครับยังไงก็ดูเหนือกว่าที่เห็นถึงแม้ว่าจะ rotation นักเตะในทุกๆจุดถึงแม้ว่าจะแผ่วลงไปแต่ว่ากระแสและทิศทางวันนี้ครับชี้ไปหน้าบ้านอย่างเดียวเลยนะฮะวันนี้ก็ขอให้แนะนำว่าไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันได้เลยครับต่อไปครับไปตัวที่2ได้เลยครับเป็นทางฝั่งของสลาเวียปาร์คครับจะเปิดบ้านพบทางด้านเซอร์เวตนะครับคู่นี้ต้องบอกว่ามีฟอร์มค่อนข้างสูสีคู่คี่กันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับแต่ว่าภาพรวมที่ดูเหนือกว่าและเกมในนัดแรกที่ทำได้ดีกว่าลูกเกมค่อนข้างชัดเจนมากกว่าเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คครับที่ในเกมแรกเนี่ยบุกไปเอาชนะทางฝั่งของเซอร์เวตมาได้ก่อนที่2-0ด้วยกันครับผมเชื่อว่าในเกมนี้ครับถึงแม้ว่าจะผ่านเข้ารอบการันตีกันเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นบอลใหญ่ที่ต้องบอกว่าผลงานโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ครับมาพบกับทางด้านทีมที่ไม่มีทรงและโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยถือว่ายากจริงครับรอดยากแบบนี้ครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างสลาเวียปาร์คครับน่าจะย้ำชัยในบ้านของตัวเองอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะสู้สุดใจครับแต่เหมือนที่บอกไปกระแสวันนี้เชียร์หน้าบ้านอย่างเดียวเลยมองไปที่สลาเวียปาร์คตัวที่2ได้เลยครับและตัวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับมองไปทางฝั่งของคาราบักครับจะเปิดบ้านพบทางด้าน BK ฮักเคน บีเคเคนครับเกมในนัดแรกก็เปิดบ้านพ่ายให้ทางฝั่งของคาราบักไปก่อนนะครับที่0-1ด้วยกันครับภาพรวมในเกมแรกถือว่าเป็นลูกเกมที่ค่อนข้างสูสีคู่คี่กันครับแต่ในเรื่องของความเด็ดขาดนะครับที่เด็ดที่ขาดดีกว่าเนี่ยต้องยกให้ทางฝั่งของคาราบักที่มีเกมรุกน่ากลัวมากกว่าครับดังนั้นเนี่ยแนวนี้ครับถึงแม้ว่านะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้การันตีกันเข้ารอบที่แน่ชัดนะฮะเลยอาจจะเปิด rate มาค่อนข้างแพงมากแต่ด้วยการที่เล่นในบ้านครับด้วยผลงานที่โดดเด่นขนาดนี้ครับและแถมภาพรวมก็ยังดูเหนือกว่า BK เคนในหลายๆจุดนะครับในเรื่องของเกมรับก็ดูดีกว่าในเรื่องของเกมรุกก็ชัดเจนมากกว่าดังนั้นครับวันนี้ตัวที่3ผมแนะนำว่าให้เชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างคาราบักกันได้เลยครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับ3ตัวเก่งในลังเก่งในเย้านะครับมองไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตัวแรกครับตัวที่2มองไปที่สลาเวียปาร์คและตัวที่3มองไปทางฝั่งของคาราบักกันได้เลยครับฝากด้วยละกันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมมาติดตามกันได้ในครอบครัวเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ